จังหวะสนุกสนุกถูกถ่ายทอดโดยนักร้องลูกทุ่งชายหญิงจากที่ราบสูงถึง 9 คน ไม้พิรมพร ไผ่พงศธร ต่ายอรไทย และสิริพรอำไพพงศ์ ศิษย์รุ่นหลังที่นำอีกหนึ่งบทเพลงที่ครูพงษ์ศักดิ์ จันทรุกขาภูมิใจที่สุดในชีวิตมาถ่ายทอด สารวันรำวง
เดินหน้าเดินหน้าสารวัน
บทเพลงปฐมบทที่ทำให้คีตกวีท่านนี้โด่งดังและเป็นนักแต่งเพลงเต็มตัวในวัย 30 ปี และอีกหลายเพลงสร้างสรรค์ อีสานบ้านเฮา มนรักแม่น้ำมูล กล่องข้าวน้อยข้าแม่ ด่วนบขส รวบรวมเป็นอัลบั้มพิเศษหอมดอกผักกะแยง เพื่อให้ผลงานของครูนักแต่งเพลงได้ฝากไว้ในแผ่นดิน บทเพลงของครูพงษ์ศักดิ์ จันทรุกขานะคะ ถ่ายทอดจากนักร้องรุ่นสู่รุ่นแบบนี้ค่ะ ซึ่งส่วนหนึ่งจากภาษากวีที่ถ่ายทอดอย่างสวยงาม แล้วก็สร้างจินตนาการให้กับผู้ฟัง ครูพงศักดิ์บอกว่าใช้ครูพักลักจำมาจากบรมครูไพบูลย์บุตรขันค่ะ
โอมปู่เจ้าเขาเขียว มีลูกสาวคนเดียว งามเพียบพร้อมบุญหนัก โสภา องค์ยิ่งนัก เธอชื่อว่านางกวัก ใครเห็นใครรักลุ่มหลง งามรูปงามใจงามทั้งวาจาสูงส่ง ชวนให้พะวง พี่เป้าร้องเอาไว้คือเสียงแหบมหาเสน่ห์พี่เป้าเนี่ยร้องนางกวักมหาเสน่ห์โอ้โห เราชอบตั้งแต่เด็กแล้วเป็นเพลง ที่พูดลำนำเกี่ยวกับเรื่องของวิถี แล้วก็ ชีวิตการดำเนินชีวิตเรื่องราวของทางภาคอีสานนะฮะวัฒนธรรมประเพณีของภาคอีสานเยอะมากนะฮะแล้วก็จะมีความผูกพันอยู่กับสายน้ำสำคัญทั้ง3สายไม่ว่าจะเป็นแม่น้ำโขงแม่น้ำมูลแม่น้ำชีซึ่งถามว่าครูเอง บอกตรงๆว่าเป็นคนที่มีความสามารถแล้วก็เป็นคนที่มีความเข้าใจในเรื่องของ วัฒนธรรมเพลงที่ชัดเจนแล้วสามารถมองเห็นภาพได้ชัดเจนมาก
แต่อีสานค่อนข้างจะ เป็นอะไรที่ไปได้กว้าง อาจจะเป็นเพราะว่าคนอีสานเนี่ยหรือคนที่อพยพมาตั้งแต่สมัยโน้นนะ กระจายกันอยู่แทบจะทั่ว ทั้งภาคกลางภาคเหนือ มันจะอยู่หลาย พวกลาวส่งลาวทรงดำลาวอะไรต่ออะไร เป็นศิลปะที่ค่อนข้างสนุก ม่วนซื่นโฮแซว ซึ่งแม้แต่ฝรั่งบางทีก็ยังต้องอดลุกขึ้นเต้นไม่ได้
ตั้งใจเต็มที่ทุกครั้งเมื่อรู้ว่าได้ร้องเพลงของครูพงศักดิ์เพราะลูกทุ่งสาวดอกหญ้าต่ายอรไทยมีวันนี้ได้จากการประกวดที่ครูพงศักดิ์จัดขึ้นเมื่อ 18 ปีก่อนที่จังหวัดอุบลราชธานี ไม่เพียงแจ้งเกิดลูกทุ่งรุ่นใหม่แต่ศิลปินรุ่นใหญ่หลายท่านโด่งดังได้เพราะครูเป็นกำลังคอยหนุนทั้งผ่องศรีวรนุชไวยพจน์เพชรสุพรรณและชายเมืองสิงห์ แม้ลูกศิษย์ลูกหาจะล้วนได้รับยกย่องเป็นศิลปินแห่งชาติไปก่อน แต่ครูพงศักดิ์ยังมองในแง่ดี พร้อมถ่ายทอดผลงาน แม้ในวัย 79 ปี จะมีปัญหาสุขภาพเป็นอุปสรรคใหญ่
ในฐานะครูภูมิปัญญานะ ครูภูมิปัญญาไทย เราก็ถ่ายทอดอยู่แล้วนะ แต่ว่ามันก็จะลำบากหน่อยตรงที่ว่า พ่อเนี่ยจะมีโรคประจำตัวการเคลื่อนที่มันจะค่อนข้างลำบาก อุปกรณ์เยอะ <laughs> ก็เลยส่วนมากจะตั้งรับ เข้ามาเราก็แนะนำให้ หลักวิชาในการเขียนเพลงการใช้ภาษา
แต่ถ้าพี่นางได้ร้องคืออารมณ์นี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ร้องไปร้องไห้ไปด้วยแม้แต่อาจารย์สลานั่งฟังยังร้องเลยค่ะเพราะว่าจะว่าอินกับบทเพลงก็ว่าได้เนื้อหาของเพลงนี้สุดยอดจริงๆขอบคุณครูพงศักดิ์มากๆที่เอาเพลงแบบคุณภาพแบบนี้ทรงคุณค่าแบบนี้มาให้ลูกหลานได้ร้องค่ะ
เพลงของพ่อพงศักดิ์นะครับจะบรรยายไว้ครบเลย นะครับบรรยายไว้ครบ ภาพและจินตนาการ แล้วก็เป็นเรื่องราวของความเป็นจริงของ ลูกอีสาน
ครูพงศักดิ์ จันทรุกขาเป็นหนึ่งในขุนพลเพลงอีสาน คู่กับนักประพันธ์ทิโสสุสแนนหรือครูสุรินทร์ภาคสิริรวมโดยช่วยกันให้นักฟังได้เข้าใจคติชนคนอีสาน สถานที่สำคัญ และรู้จักวัฒนธรรมอีสานผ่านบทเพลง หลังรอคอยมานาน ครูพงศักดิ์ได้รับเลือกเป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ดนตรีไทยลูกทุ่งปี 2557 เป็นความชื่นใจของทั้งครูเพลง และลูกศิษย์ที่มีวันนี้ได้ เพราะครูผู้อยู่เบื้องหลัง อภิยาฉายจันทิพย์ ThaiPBS รายงานค่ะ